ได้เลยครับ เอาครับนักกีฬาพร้อมแล้วครับท่านอาจารย์พร้อมแล้วครับ ไลฟ์สดนะครับ พร้อม
เมื่อกี้ก็เป็นทางด้านของ19นะครับได้ดูฟอร์มของทางด้านทีมนี้ไปแล้วนะครับโอ้ อ้าวตกใจทางด้าน19สแกโดดตกใจควันอะไรนึกว่าควันไก่ย่างบางบอกโอ้โหสำลักควันโอ้โห
ครับผม
แม่เป็น sound effect นะครับ
คู่ต่อไปครับอัตตอ 2024 The Championship ในคู่ที่ 9 ครับ
โอ้โห
เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างสุเหร่าคลอง 18X บ้านม่วง FC พบกับ 19 สแกโดดครับ
นี่เป็นทีมเตะแทนนะครับแต่ก็ถือว่า ผู้เล่นแนวหน้าเลยนะครับของทางด้าน 18 นี่ก็นำโดยประธานรอมฎอนนะครับแล้วก็ฮาดิสนะครับนี่ซื้อรองเท้ามาเพื่อสิ่งนี้เลยแล้วก็ฮาซันแล้วก็ฮาซันซืดนะครับแล้วก็ อีกคนนึงใครอ่ะอัตฮาทาน่าไมทาคอนะครับแล้วก็ มุฮัมมัดซากิดนะครับ เปิดเกมขึ้นมาอยู่ทางด้านเบอร์19สแกโดด เบอร์19สกายโดดส่งมาทางด้านเบอร์39ส่งมาทางลำกับขวาส่งมาแล้วก็จี้แล้วก็จี้จี้ทางด้านฮาซันแล้วก็ฮาซันซืดส่งคืนมาตัดมาทางด้านเบอร์49 49ริมเส้นมาแล้วก็ติดแม่อัตฮาทาน่าไม่ทาคอ
เอาแล้วก็เป็นลูกอิงเข้ามาครับของ 19 สแกโดด 19 สแกโดดกลับมาตั้งกันใหม่ครับที่เบอร์ 39 ส่งขวามายิงมา
โอ้โห แม่แล้วก็ส่งมาทางด้านฮาซันซืดแล้วก็บอกผู้เล่นทางของ19นะครับระวังตาด้วยนะครับฮาซันซืดนี่ล่าสุดนี่ไปจิ้มตานะครับโอ้โห ผู้รักษาประตูตรงข้ามนี่บาดเจ็บเลยนะครับแล้วก็โอ้โหเอ้ยจะเอาเฮ้ยโอ้ยแม่จะลือโกแล้วไงมังดอน
นั่น โอ้ ย ลูกนี้เป็นลูกอะไรครับ
โอ้โหลูกเหลือจะเชื่อ
เอาเลยครับมาตั้งเกมกันใหม่ครับ 19 สแกโดดมานั่นกลับขวาย้ายมากลับซ้ายและจังหวะนี้โดนสกัดโดยบังฮาซันครับ
โอ้โหเบอร์19ของทางด้านของ19นี่แหมดูทรงผมนี่โคตรเท่เลยแหมนึกว่านักเตะดาวญี่ปุ่นนะ
และจุดนี้หักไปให้เบอร์ 49 49 มีตัววิ่งอ้อมมงสับมาได้
เฮ้ยจะแหมขวิดเนี่ยแหมเบอร์19ของทางด้านของ19เนี่ยไม่มีลูกสูตรลูกขวิดด้วยนะครับแหมจะส่งมงเข้ามานะแหมแต่ดัดออกข้างสังสามใบ
19นี่ใช้ ลูกขวิดครับแหมทีมเรานี่บางรมดอนใช้วิธีการไถบอลครับ
แล้วก็เล่นไวมาทางด้านอาดาหาส่งมาทางลำกับซ้ายลำกับซ้ายมูฮาแล้วก็รีบเส้นมาทางด้านเบอร์19แล้วก็บังดอนโอ้
นี่บังดอ ล
แหมมีแมตช์ไหนที่เขาไม่ล้มนะครับบ้าง
โอ้โห
ไม่มี
เหลือจะเชื่อลูกนี้ไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วจังหวะสวนกลับมา19สแกโดดครับโดดล้อหลอกอยู่หลอกก็ไม่ได้ครับบังดอนดักได้แล้วบังดอนหลุดเดี่ยวแล้วบังดอนไหลไปบังหัสสันซึดแล้วก็จังหวะจบสกอร์มีไม่มีแล้วก็ส่งให้เขาเฉยเลยครับบัง แล้วไปเก็บสวนกลับของ19สแกโดดมาหมายเลข19หลอกหักข้อไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้โหลูกนี้โดนสกัดตัดออกมาทางหน้าหลังประตูแล้วไปลูกตั้งเตะของทางด้านมูฮัมหมัดซากิส่งให้ด้านอาดาฮาทาหน้าไม่ทาคอแล้วก็แม่เบอร์99ยืนมองหน้าแม่
ลูกนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรครับเนี่ย
โอ้โหลูกสุดเตี๋ยว
เอาเลยครับ19สแกโดดตั้งกันใหม่ครับจังหวะนี้19สแกโดดขึ้นมาทางด้านริมเส้นลงมานี้ยากก็กลับมาตั้งกันใหม่ครับส่งมาให้กับหมายเลข39ทางด้านกราบซ้ายกราบซ้ายผ่าบอลมาลูกนี้ย้ายไปที่กราบขวาหมายเลข19 19ได้บอลแล้วดูครับจังหวะแทงทะลุมากับเลข39ของ19สแกโดดกลับมาตั้งกันใหม่ครับบังมาลิก
ลูกอยู่ทางด้านเบอร์19วัตานาเมะส่งมาทางด้านเบอร์49แม่ หน้าเขานี่ยังไงญี่ปุ่นเลยนะครับชื่อวานาตานาเมะ
อะไรนะครับ
วัตานาเมะ
วาตากิเมะ
เบอร์19ของทางด้านของ19นี่โอ้โหยังไงได้ชื่อใหม่เลยเป็นไงกลับบ้านไปเพื่อนเรียกเลยเฮ้ยวัตานาเมะ
วาตานาเมะนะ
แล้วก็ตัดมาทางด้าน ของ18อยู่ทางด้านอาดาฮาส่งคืนมามูฮัมหมัดซากิตแล้วก็ยังไงต่อแม่แต่ไม่ต่อตัดออกไว้ได้ของทางด้านเบอร์19ของทางด้านผู้เล่นของ 19
เอาเลยจะไปลูกคิกอินเข้ามาครับของทางบ้านม่วงครับบ้านม่วง FC มาที่มูฮัมหมัดซากิตมูฮัมหมัดซากิตได้บอลจังหวะนี้ครับบ้านม่วงจ่ายพลาดมาแล้วก็ยิงแล้วโดย
แล้วก็โอ้ยวัตานาเมะเตะติดเสาแล้วเวลาโดนสกัดตัดไม่ได้ลูกอยู่ทางด้านเบอร์49ของผู้เบอร์ของ19ของ19หาซันซื้อแล้วก็โดนประธานรบดอนแล้วก็ลูกยังอยู่แล้วก็วัตานาเมะยังไงแหมกระจุกกระชากลากถูมาทางด้านเบอร์99ของทางด้านของ19ของ19ส่งมาทางด้านเบอร์39ขัง19แหม แล้วก็ของ19ด้วยนะแล้วก็ผู้เล่นมีแต่เลข9นะครับแหมเบอร์49อย่างนั้น99อย่างนั้น39อย่างนั้นแล้วก็เรียบร้อยโอ้ย
เอาเลยครับ
พูดจะไม่ทันขาดคำแล้วครับนำสกอร์ทิ้งห่างไปก่อน1-0
โอ้โหจังหวะพลาดนิดเดียวครับถึงนะครับเสียประตูไปเลยครับขึ้นนำไปแล้วครับ19สาแกโดดครับ
โอ้โหและของ19แล้วก็มีแต่เลข9นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์19แล้วก็เบอร์49เบอร์99แล้วก็เบอร์39โอ้โหพากันมันเลยมีแต่เลข9
เอาเลยจังหวะนี้ขึ้นนะครับสายบังรอมาดอนส่งให้บังฮาซันซืดกลับมาที่บังโรมาดอนมาที่อัดอาดานาไม่ดาคอมาที่ทางมูมาสาติดยิงครับ
โอ้โห มูฮัมหมัดซากิตหลังจากที่ภรรยาบอกว่าเลี้ยงอยู่นั่นแหละไม่ยิงนาทีนะครับโอ้โหแต่นี้ก็ยิงจริงๆเลย
ยิงทิ้งยิงกว้างเลยตอนนี้
ตรงไม่ตรงกูก็ยิงอย่างเดียวเลยเมียสั่ง
เมียสั่งมาแล้วบังฮัสซันซืดสายที่นี่อัดอาดานาไม่ทาคอนั่นยิง้บ้างครับ
โอ ยทาหน้าไม่ทาคอพอๆกันเลยแหม เขามีแต่มองท่อไม่มีมองทางไอ้นี่สับอย่างเดียวเลยไม่มองลูก
แล้วเจ้านี้ก็ชากมาให้วาตานาเบะ
โดนเขาแล้ว ลงมาทางด้านวัตนาเมะเบอร์ 19แม่โดนตัดออกข้างหลังประตูไปแม่ วัตานาเมะนะครับนี่เบอร์19ของทางด้านผู้เล่นของ19สแกโดด
กลับมาตั้งกันใหม่ครับที่บ้านม่วงแล้วจังหวะนี้ส่งให้บังรอมาดอลบังรอมาดอลสวัสดีฮัสซันซื้อแล้วส่งมาให้มูมาสา กิร
โอ้โหเรียบร้อยทำประตูเสมอไปอยู่ที่1-1
ทุจุทุจุทุจุ แม่ ชื่อเขานี่นะบอกแล้วยิงแล้วต้องหาไปหันภรรยาทันทีครับว่าผมทำได้แล้วครับ และจังหวะนี้ขึ้นเกมกันต่อครับ19สแกโดดครับตอนนี้กลับมาเสมอกันและยกกระดกมาไม่เล่นไม่ได้ครับบังมาลีก
เริ่มใหม่ครับของทางด้านผู้เล่นของ18บ้านม่วงบ้านม่วงโยกเบาๆมาโดนตัดไว้ทางด้านผู้เล่นของ19ตัดบอลมาทางด้านบางแล้วก็บางดอนส่งมาทางด้าน
หลุด
เบอร์99ของทางด้านผู้เล่นของ19สแกโดดแล้วก็กระจุกกระชากลากเลื้อยมาแหมโดนตัดไว้ของด้านนาตานาเมะวัตนาเมะส่งมาทางด้านเบอร์39 39ส่งมาทางด้านวัตนาเมะวัตนาเมะส่งมาทางด้านเบอร์39แล้วก็สับแม
แม่ลูกนี้จ่อๆครับแม่แต่หล่นหื่นไปครับ
่ โอ้โห
เอาเลยครับมีการขยับผู้เล่นแล้วครับตอนนี้ครับส่งซิกกันแล้วครับว่าให้ขยับขึ้นไปครับเอาเลยครับมาดูครับทางของบ้านม่วง FC ส่งมาให้บ้างรอมาดอนบารอมาดอนโอ้ยจะส่งหรือจะอะไรกันมาจังหวะนี้
โอ้โหแล้วก็ฮัสซันทืดบอกว่าส่งอย่างนี้ โกรธอะไรกันมามีความในใจอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อแล้วจะ
นะครับแล้วก็เล่นไวของทางด้านผู้เล่นของ19สแกโดส่งมาทางด้านเบอร์39 39ส่งมาให้ว่า19วัตนาเมะส่งมาทางหลังกับขวาเบอร์19 19 99แล้วก็ยังไงเรียบร้อยโอ้ย แหมแล้วหน้านิ่งด้วยบางดอนยังไงบางดอนบอกว่าอะไร
บาดเจ็บ
บาดเจ็บโอ้โหบาดเจ็บหัวเข่าขึ้นมาทันทีครับแหมในคืนนี้ต้องพาไปร้านนวด
อ๋อเลยครับมาครับแหมหลังจากขึ้นนำไปแล้วตอนนี้2-1เป็นการลูกเขี่ยของทางทีมบ้านม่วง F และ FC ครับ ออกเลยครับ เริ่มเกมได้ครับมาส่งให้กับบังโมฮัมหมัดซากิดครับ ตอนนี้
ส่งมาทางด้านฮาดิสนะครับก็มีชื่อเล่นเหมือนกันนะด็อกบาร์ด็อกที่แปลว่าบาร์หมาแปลว่าโหนนะครับนี่ด็อกบาร์แปลว่าหมาโหนโอ้ฉายาใหม่ครับมูฮัมหมัดนี่ก็ส่งมาทางป๊อกบาร์แล้วก็ด็อกบาร์ด็อกบาร์ส่งมาทางเอ้ยโอ้โหเป็นไงนี่หน้านิ่งๆนะครับโอ้ย
ชื่ออะไรฮาดิสเหรอ
นาฮาดิสนะครับนี่ ด็อกบาร์ด็อกบาร์
และลูก corner ครับของทีมบ้านม่วง FC บางฮาซันซืดไหลไม้ต่อหาฐานหน้าไม่ดากอกลับมาตั้งมุที่มูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดขึ้นกรรมการเดียวบางฮาซันและฮาซันซืดแล้วก็ลูกนี้ซืดได้ไหมไม่ได้กลับมาตั้งที่มูฮัมหมัดซากิด
ลูกอยู่ทางด้านของ19จี้แล้วก็จี้จี้แล้วก็ตีคืนมาทางด้านเบอร์18ของ18ของ18บ้านม่วงว่าไงลูกอยู่ทางด้านเบอร์69 69ส่งมาทางด้านเบอร์39แล้วก็ส่งมาทางด้านเบอร์9เบอร์9มาบเขาให้แหมแต่ก็โดนตัดไว้ได้ของทางด้านบ้านม่วงบ้านม่วงมองหาเว้ยก็ชักลากเลื้อยมาแม่ ซากิดนี่
นึกว่าโกใหญ่
เดี๋ยวยิงไม่เลิกนะครับแหมภรรยารอบที่แล้วบอกว่าไม่เห็นยิงเลยเลี้ยงอยู่นั่นรอบนี้ยิงไม่รู้เรื่องเลยนะครับโอ้ย
และจังหวะนี้ตัดมาก็เป็นบอลของ
หันหน้าไปทางไหนบอลก็ไปทางนั้น
ครับผมจังหวะนี้ยกมาครับบังมาลิก19สแกโดดได้กระสุนหน้าเบอร์9ส่งมาให้เบอร์ G69 69มาที่เบอร์39 19สแกโดดแล้วก็9ยิงเข้าไปเลย
เรียบร้อยโอ้ยยิงที่ขาตึงที่หน้าเบอร์9บอกแ 19สแกโดดนี่แล้วก็ดูท่าเดินของแกด้วยยึกยักยึกยักยึกยักนี่แล้วก็เล่นไว้ของทางด้านบ้านม่วงส่งมาทางด้านอัตฮาทาหน้ามาทาคอมูฮัมหมัดซากิดส่งมาทางด้านฮาดิสส่งมาให้อัตฮาส่งให้ฮาดิสฮาแล้วก็ฮาดิสส่งมาให้อัตฮาส่งให้ฮาดิสส่งให้อัตฮาแล้วก็สับแม่ตัดออกข้างสนามไป
จะเป็นลูกยิงอินเข้ามาครับของทีมบ้านและบ้านม่วง FC ตอนนี้สกอร์ห่างไปแล้วครับ3-1และจังหวะนี้ครับกลับมาตั้งที่ฮาดิสส่งมาให้มูฮัมหมัดซากิดยกชิปมาให้บังฮาซันซืดแล้วก็เรียบร้อย
เตะโอ้เรียบร้อยนี่แล้วก็ดึงหน้าเลยแล้วก็เดินทำปากห้อยโอ้โหเหลือจะเชื่อ้
โอ ย
แหมยังจะทำประตูแล้วยังไง
มันเป็นอัตโนมัตินะเรื่องเนี้ย
ไม่น่าตามมัดแหมเตะที่ขาตึงที่หน้าเนี่ยมันเป็นทุกที่จริงๆแหมเหลือจะเชื่อแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านของ19เบอร์69ส่งมาทางด้านลำกับกลางกับกลางส่งมาทางด้านลำกับซ้ายกับซ้ายส่งมาได้เบอร์39 39ส่งมาได้ลำกับกลางกับกลางส่งมาได้ลำกับซ้ายกับซ้ายส่งมาได้ลำกับกลางกองกลางส่งมาได้ลำกับซ้ายกับซ้ายส่งให้แล้วยังไงตัดมาทางด้านกองกลางกองกลางเบอร์49จะไปครับแหม
ลูกนี้ยังบล็อกไว้ได้ครับแล้วจะเป็นลูก corner ของทีม19สแกโดดตาจ่ายมาให้อาซันซื
เอ้ยจะมาเตะกันใครดึงขาโอ้โหเฮ้ยเรียบร้อยเลยโอ้ยเหลือจะเชื่อ
ด แล้ว สามเหมือกันแล้วครับแม
แล้วก็ส่งตัวเล่นผู้เล่นมาใหม่อีกแล้วนี่
่ ใครครับบัง
โอ้โหตัวตึงเลยนี่
เขาชื่ออะไร อะไรนะ
ตันวินเทจ
ตั้นวินเทจ
ดูทรงผมเนี่ย
โอ้โหตอนนี้เสมอกันแล้วก็3-3ส่งมา79 79ยิงมาติดผู้เล่นหรือจะไปเกมสวนกลับมูฮัมหมัดซากิแย่งมาติดผู้เล่นของ99สแกโดดมาที่หมายเลข19 19สแกโดดจ่ายไปบังฮาซันซืด
เรียบร้อยโอ้ยยิงออกยากกว่าแต่แม่งยิงออก
โอ้โหแล้วไปเกมสวนกลับมาบ้างครับ19สแกโดดมาที่หมายเลข9หมายเลข9มาที่เบอร์39 39ส่งมาที่หมายเลข79ของ19สแกโดดมาเลข9ยิงเข้าออกไปเลยครับ
แล้วก็มีแต่เลข9แล้วก็ของ19
โอ้โหแต่สุด
เล่นไวมาของทางบ้านม่วงฮาดิสส่งมาให้มูฮัมหมัดซากิดส่งมาให้ฮาดิสส่งมาให้มูฮัมหมัดซากิดแล้วก็เขย่าข้อล่อตัดมาทางด้านน้ำแล้วโอ้โหโดนตัดออกจากข้างด้านเบอร์39ออกของ 19 แล้วก็ส่งเบอร์19ลงมาในของทีมเบอร์ของ19แล้วครับ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่า ครับ
ลงมาแล้ว
และจังหวะนี้เป็นเกมบุกของบ้านแล้วก็บ้านม่วงฮาดิสส่งให้มูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดกลับมาตั้งที่ฮาแล้วก็ฮาดิสมาที่อะไรนะ
ตั้นวินเทจ
ตั้นวินเทจมาที่ฮาแล้วก็ฮาดิสส่งมาให้กับมหาซันซืดแล้วก็มหาซันซืดได้บอลบักกระชักส่งให้มูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดจะกระชากหลักเลยติดวัตนาเมส่งให้หมายเลข79
มาตอนนั้น
79ลูกนี้ล้อหลอกมาแล้วก็แม่
โอ้โหแล้วก็เล่นไวของทางด้านของ18ส่งมาทางฮาซาดิฮากิสซากิดส่งมาให้ตั้นวินเทจส่งมาทางด้านซากิดส่งมาฮาซันซื้อมองหาเพื่อนก็จุดลากเลื้อยมาเขย่าข้อล่อมาหนึ่งทีแล้วก็ยังไงของ19ของ19สแกโดดส่งมาทางด้านฮาดิสส่งมาให้ตั้นเลยตั้นวินเทจส่งมาทางอะไรฮาซันซื้อโดนตัดไว้ได้หรือเปล่าเรียบร้อยออกข้างสนาม
และลูกนี้ครับแม่กลับมาตั้งกันใหม่ที่ฮะและก็ฮาดิสครับฮาดิสส่งไปมุฮัมมัดซากิรละมาที่บางฮัสซันซืดแล้วดูกันโยกสับขาโยกยิงเลยครับแม่
โอ้โห ลอยเลยทีนี้เบอร์9
ลูกนี้ครับจะได้เป็นลูก อะไรครับ corner เข้ามาครับของบ้านม่วง FC บ้านม่วง FC กลับมาตั้งที่ฮัสซันซืดแล้วก็ยิงอีกทีนึงแล้วไม่ได้ลูกนี้ เกือบได้ครับ กลับมาตั้งกันใหม่ที่19สแกนโดดแล้วกรรมการก็บอกว่าหมดเวลาการแข่งขันนี่คือเวลาแรกครับ
โอ้โหในครึ่งเวลาหลังนี่เราจะพากเป็นภาษาภาคเพชรบุรีไหม
ยังไง
แบบภาคเนอๆไหม
ได้
ในครึ่งเวลาหลังนี่เราจะตัดมาแบบเพชรบุรีบ้าง หิวไงตัน กินข้าวยังอ่ะ
แม่เจ้าตันวินเทจลงไปไม่ถึงกี่นาทีมันห่อปากซีดเลยครับบัง
ใช่
สีครับ
สีครับ
โอ้โหยังไม่ได้เปลี่ยน ไม่ไหว
โอ้โหครับ
แล้วมี
มีอีก ฮาซันแล้วก็ฮาซันซืด
โอ้โหเหลือจะเชื่อครับแหม
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องซืดอะบัง
มันต้องซื้อด้วยเวลาเขาดูประจากเขาจะ
เพราะ อ๋อแล้วที่มา
นี่แหละที่มาหากันซื้อ
แล้วไอ้ที่บอกจิ้มตาแตกคือยังไงบัง
นิ้วครับนิ้วของเขาเวลาเขาเล่นในนิ้วเขาจะจี้ไปเรื่อยจี้แล้วก็จี้จี้จี้ล่าสุดจี้เข้าโรงพยาบาลเลย โอ้โห จะรั่ว
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หน่อยลูก ไม่กลัวไม่อีกนี่ กลัวไหม อ๋อรู้กัน รับบอลก็ไม่ได้ ป๋าเป็นไงเล่นบอลเป็นไง เก่งไหมลูก
แล้วก็ฝากทางอัตตอริกุลจันนะนะครับทีมจัดนะครับโอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่นะครับถ้าว่าซื้อของภายในงานนะครับประมาณ1,000 กว่าจะได้เสื้อหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าลูกผมวันนี้แม่ล่อไปแล้ว500คนเดียวโอ้โหเมื่อวานแม่มันอีกคนหนึ่งโอ้โหหัวจะปวด
เอาถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับซื้อครบ50 บาทรับอุมบองลุ้นรางวัลด้วย
แล้วคิดดูอ่ะ500ได้กี่ใบอ่ะ แล้วไม่มีชื่อฉันในนั้นเลยจับมาไม่มีเสื้อฉันเลยโอ้โหเหลือจะเชื่อ
ไม่มีเลย อ๋อครับนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามได้แล้วครับในคู่นี้ครับเดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับในครึ่งเวลาหลังอีกหนึ่งครึ่งครับ
อ้าวมาอีกแล้วนะนี่ผู้เล่นหน้าตาแปลกแปลกใหม่ๆน้องบิว
ชื่ออะไรนะ
นิว
นิวอะไร มิว
มิวเบิร์น
มิวเบิร์นหรือมิวฟ้าสาง
นี่แหละผู้เล่นของนิวัฒสางนี่ดูหน้าดูตาไปเลยนิวัฒสางที่ว่าจะคู่วันนี้คู่พิเศษนะคู่สุดท้ายนะครับในเวลา5 ทุ่มนะครับจะจบกันประมาณตี 2นะคืนนี้ผมจะขอนอนอัตตอแล้วกันไม่กลับบ้านดีกว่า
ผมนอนด้วยครับแล้วจังหวะนี้เปิดเกมมาเป็นบอลของ19สแกโดดหมายเลข69โยกไปออกเลยครับ
ไม่รู้
สกอร์เท่าไหร่ครับ 3-3 3-3 ไหมลูก
ไอ้บังดอนกดสกอร์หน่อยดิสกอร์อยู่ที่ 3-3 แล้วตอนนี้ ดอน
อ๋อครับ3-3ครับ
ลูกอยู่ทางด้าน19สแกโดดเบอร์49ส่งมาแหมไขว้ลูก ยังอยู่ ส่งมาทางด้านอาดหาทาหน้ามาทาคอโดนสกัดตัดไม่ได้ของทางด้านเบอร์49ของ19แล้วก็โอ้โหดูว่าดีว่าติดเสานะครับลูกอยู่ทางด้านมิวเบิร์นนิวเบิร์นมิวเบิร์นมิวแล้วก็มิวเบิร์นมิวแล้วก็มิวเบิร์นส่งให้ตันวินเทจตันวินเทจตัดบอลไม่ได้ของทางด้าน19สแกโดดแต่สแกโดดลูกอยู่ทางด้านมูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดกระจุกกระชากลากลากแล้วก็ลากเลื้อยส่งมาทางด้านอาดหาทาหน้ามาทาคอทาหน้ามาทาคอส่งมาทางด้านเบอร์19
เลยมาดูกันบ้างครับ19สแกโดดหมายเลข19ส่งมาให้69ของ19สแกโดด49ส่งมานะวัตนาเมะแล้วจังหวะนี้แล้วส่งมาหมายเลข49มาที่วัตนาเมะแล้วทีนี้ดูครับจังหวะนี้ครับขึงมาแล้วก็เป็นการสวนกลับมามูฮัมหมัดซากิดแล้วก็มิวฟ้าสางมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับแล้วจะเป็นเกมสวนกลับมาบ้างแต่อัดฮาทาหน้าไม่ทาคอดักได้แล้วอัดฮาส่งหักข้อมาให้กับเจ้าอะไรก็ไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วแล้วจังหวะนี้สวนกลับตอกส้นมาครับบังมาลิก
ลูกอยู่ทางด้านอาดหาทาหน้าไม่คอแต่กระโดนสกัดตัดไม่ได้ของทางด้านเบอร์69 49ส่งมา49 49แล้วก็โอ้ยบังเบอร์99นี่เห็นอย่างนี้นี่ยังผิวเลยนะครับแหมถ้าจะมีชื่อจะประกาศออกเลยนะเนี่ย เลนไวของทางด้านบ้านม่วง FC ส่งมาทางด้านมาไม่ส่งมาได้มิวเบิร์นเรียกก็เรียบร้อยบอลลั่นออกข้างสนามไป
อ๋อเลยครับใครที่เข้ามาในไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับจังหวะนี้19สแกโดดโดนดักได้ครับแล้วทาง FC บ้านม่วงจะสวนกลับเจอ49ของ19สแกโดดล็อกขวามาโยกมาทางซ้ายย้ายมาทางขวาไหลมาให้69 69ไหล49 49 19สแกโดดมาที่69อีกทีแล้วจังหวะนี้69ไหลมาที่19 19สแกโดดไหลมาทางด้านเบอร์99แล้วก็ยิงมันไม่ยิงครับบังมาลิก
นี่ไม่ยิงอยู่ทางงานเสือ19แล้วก็ยังไงแล้วก็ต่อบอลมาได้เบอร์19 19แล้วก็ต่อสับเรียบร้อยโอ้ยวาตานาเมะนะครับแหมทรงผมนี้ท่านได้แต่ใดมานี่ฉีกยิ้มไปหนึ่งทีเหลือจะเชื่อ
เอาละครับขึ้นนำไปแล้วครับ4-3ครับบ้านม่วงครับเอาครับกลับมาเริ่มกันใหม่ครับดูที่มูฮัมหมัดสาคิดเล่นกันต่อหาฐานหน้าไม่ทาคอใจเจ้ามิวฟ้าสางโดนดักได้ที่19สแกโดด19สแกโดดส่งหมายเลข19 19มา49ของ19สแกโดดครับบังมาลิก
19สแกโดดส่งมาทางด้านเบอร์69ของทางด้าน19สแกโดด19สแกโดดส่งมาทางด้านวัตาเมเบอร์19เบอร์19แล้วก็แหมกระจุกกระชากลากเลื้อยมาตัดบอลมาทางด้าน49 49ส่งมาทาง69 69ต่อบอลมาตัดบอลไม่ได้ทางด้านมิวแล้วก็ลูกอยู่ทางด้านเบอร์19แล้วก็โอ้โห แล้วก็ส่งมาทางด้านโอ้โห ตั้นวินเทจนะครับ หรือว่าบางตั้นลั่นไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เล่นไวอยู่ทางด้านของ19สแกโดดแล้วก็ส่งมาทางด้านลำกาบกลางส่งมาทางด้านเบอร์49ตัดมาทางด้านเบอร์99ของทางด้าน19สแกโดดส่งมาทางด้าน19ของเบอร์19สแกโดดเบอร์49สแกโดดส่งมาทางด้านเบอร์49สแก49สแกโดด49สแกโดดส่งมาทางเบอร์69แล้วก็ริมเส้นมาทางด้านกับซ้ายส่งมาทางด้านเบอร์49ของทางด้าน19สแกโดดแล้วก็ส่งมาทางด้านเบอร์19วาตานาเมะแล้วก็ยืนโอ้โห แม่ บังเบอร์99บอกนี่แกส่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็มีการขยับผู้เล่นครับส่งมุสตอฟาลงไปครับ
โอ้โหแล้วก็ส่งตัวทำเกมตัวตึงดึงจริงๆแหมลูกอยู่ทางได้เมลแล้วก็เรียบร้อยโอ
โอ้
้
ย
ยเตะที่ขาดึงที่หน้าแม่ทำท่า
นี่ครับเจ้ามิวฟ้าสางครับแม่ไล่กดสกอร์ครับมาครับ4-4ครับ และจังหวะนี้เป็นของบอล19สแกโดดมาที่หมายเลข49 49กลับมาตั้งกันที่วาตานาเมะวาตานาเมะมาส่งมาที่เบอร์69กลับมาที่หมายเลข19ของ19สแกโดดขึ้นทางด้านกลับซ้ายหมายเลข69ส่งมาที่เบอร์19สแกโดด19สแกโดดมาจังหวะนี้มาที่49ด้านกลับขวามาแล้วก็ขวามับเข้าให้แล้วก็จังหวะนี้เป็นเกมสวนกลับอัดแน่
ก็ไม่ได้โอ้โหอาดาฮายังยืนงงอยู่ในดงเท้าอยู่เลยนะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วก็เป็นลูกตั้งเตะมุมธงของทางด้าน19สแกโดดโดยบังเบอร์99แล้วก็เล่นไวมาของทางด้านวาตานาเมะแหมแล้วก็ยืนขยับสับเข้าไปออกข้างหลังประตูไป 4-4
อ๋อแล้วก็มีการสลับผู้เล่นครับส่งบังดอนลงไปอีกหนึ่งท่าน แล้วเอาต่อหามาเป็นผู้รักษาประตูครับ บ้านม่วง FC ส่งไปมุสตอฟา
แล้วก็บังดอนลงไปผึ่งก็ทำเกมเลยแหมเกมเสียลูกอยู่ทางด้านเบอร์69ของทางด้าน19สแกโดดวาตานาเมะมองหาเพื่อนยิงมาทางด้านละกองกลางกองแล้วก็กองกลางส่งมาทางริมเส้นลำกาบซ้ายลำกาบซ้ายส่งมาทางเบอร์49 49แล้วก็แหมโดนตัดไว้ได้ทางด้านมูฮัมหมัดซากิด
และจะเป็นลูกที่ก็อินเข้ามาครับของ19สแกโดนไหลมาที่หมายเลข69 69ได้บอลจังหวะนี้มาที่เบอร์99 99ของ19หักข้อมายิงมาก็ไม่ได้ติดมูฮัมหมัดสากิตอีกครั้งครับ
มูฮัมหมัดซากิดเมียบอกว่าเล่นให้แย่แล้วก็ค่อยไปไอ้นี่เล่นให้แย่เลยครับแล้วก็ไปพักทีเดียวเลย อ้าวโอ้โห ลูกยังอยู่นะยังไม่เป็นประตูลูกอยู่ทางด้านมุตตอฟาส่งทางด้านยังไงส่งมาทางด้านมูฮัมหมัดซากิดแล้วก็เรียบเอ้ย
และก็
เรียบร้อยโอ้โห
ร้ อย
เอาแล้ว
เอาเลยครับแม่ขึ้นนำอีกครั้งของ19สแกโดด5-4กลับมาเคลียร์บอลกันต่อครับกลับมาตั้งกันใหม่ที่ FC บ้านม่วง และดูครับบ้านม่วง FC มาที่มาจากมูฮัมหมัดซากิดส่งมาให้บังดอนมาที่ต่อหาฐานะไม่ทาคอเล่นกับมูฮัมหมัดซากิดครับบังลิก
อากิตเราก็มองมายังไงแล้วส่งมาให้ทางด้านเรียบร้อยส่งอะไรอย่างนั้น ไอ้ดอน แม่ พอเลี้ยงนะครับนี่ฉายาเขา แล้วก็ลูกอยู่ทางด้าน บ้านม่วงโอ้โหนี่หลังจากที่ภรรยาบอกให้ยิงก็ยิงจริงๆนะแต่ก็ยิงไม่เข้า ลูกอยู่ทางด้าน19สแกโดดตัดบอลมาไว้ได้ของทางด้านเบอร์49ของทาง19เบอร์สแกโดดแล้วก็วาตานาเมะยังไงยิงติดแหมมุสตอฟาโยกย่อๆมาทางด้านของ19 9 19ส่งมาด้านเบอร์19เบอร์19ส่งมาด้านสาว69 69ส่งมาทางด้านเบอร์19เบอร์19ส่งให้49 49ส่งให้เบอร์99แล้วก็ส่งคืนมาทางด้านเบอร์69 69ส่งมาทางด้านเบอร์19แล้วก็ขยับมาทางเบอร์99 99ส่งมาทางด้านเบอร์49แล้วก็ส่งมาทางด้านเบอร์19แล้วก็เรียบร้อย
แม่ น่าสนใจนะหมายเลข9เนี่ยนะ
มีแต่9
ขึ้นนำไปอีกหนึ่งครั้งครับ
6-4เองไม่เท่าไหร่
6-4เอาละครับมาครับลุยกันต่อไปครับสำหรับบ้านม่วง FC บ้านม่วง FC ได้บอลมาที่ตอแล้วก็ตอหาส่งไปมูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซิดได้บอลกลับมาตั้งที่ไหมตอหาฐานาไม่ตอกอมหาอับเจ้าดอนเจ้าดอนส่งมาแล้วโดนตัดได้มาที่19สแกโดนไหลมาแล้วครับจังหวะขึ้นเกมมาได้กรอบขวาล็อกมาหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ขึ้นเกมได้กลับมาตั้งกันใหม่ครับบังมาลิก
มุตอฟาไหวหรือเปล่าครับนี่ทางด้านผู้เล่นแอนดิวรออยู่นะครับมุตอฟาแอนดิวรออยู่นะครับนี่รอเปลี่ยนตัวอยู่มาแอนดิวเร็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 วแอนดิวแอนดิวลงหน่อยแอนดิวยังไม่ได้ลงเลย นี่ตัวตึงของแปดเราอีกหนึ่งตัวนะครับนี่
ชื่ออะไรนะ
แหมนี่ลูกประธานชุมชนของเราเลยนะครับนี่
แอนดิว
แอนดิวนะครับนี่ดูหน้าด้วยเหลือจะเชื่อแม่งเอ้ยสีผิวไม่ได้เข้ากับหน้ามึงเลย
และจังหวะนี้
อ้าวหรอ
19ซาแกโดนล็อกผ่านต่อหาไปได้แต่ไม่มีจังหวะได้ยิงครับ
โอ้โห แอนดิวนะครับนี่แล้วก็ใส่แว่นเล่นด้วยนะครับโอ้โหดูแม่ แอนดิวเหลือจะเชื่อ แล้วก็ลูกตั้งเตะส่งมาทางด้านแอนดิวแอนแล้วก็แอนดิวแอนดิวหรือว่าอันซอสนะครับอันซอสแต่ว่าที่แน่ๆนี่ชื่อแอนดิวส่งมาทางด้านมูฮัมหมัดซากิดมูฮัมหมัดซากิดมองหาเพื่อนกุชาลากมานำกราบซ้ายนำกราบซ้ายทางด้าน19ทาง9เบอร์9 19ตะแกโดดเอ้ย ตั้งเตะทางริมเส้นของทางด้าน18บ้านม่วงส่งคืนมาทางด้านเบอร์69แล้วก็มองหาเพื่อนกระจุกกระชากลากเลื้อยมาลูกอยู่ทางด้านเบอร์9ของทางด้านของ19สแกโดดแล้วก็แหมหลอกล่อไปหนึ่งทีหลอกครึ่งไปหนึ่งทีแล้วก็แอนดิวแหม เหลือจะเชื่อโอ้ย
แล้วจะไปเกมสวนกลับแต่ลูกนี้สวนกลับไม่ได้เจอ19ดกหนักได้แล้วก็ลูกนี้ยิงก็ไปชนคานครับมาเกือบได้อีกแล้วครับสำหรับ 19สแกโดด
โอ้ ยนะแอนดิวนะฮะเดินอย่างเดียวนะห้ามเป่าปากนะครับน้องแอนดิวนะครับโอ้โหแล้วดูการแต่งตัวนี่แหมไม่น่าเล่นกีฬาเลยดูท่า
เอาแล้วครับยกบอลมาครับสำหรับบางดอนสับขาหลอกโยกกลับมาตั้งในมุมมันซากิดครับเมื่อซากิดได้บอลมาที่ให้กับตอหลังตอหาฐานะไปทาคอและจังหวะนี้ส่งมาให้ดอนยกมาแล้ว
ไอ้แล้วบักดอนยังไงโอ้โหโดนตัดสกัดออกไว้ได้แล้วก็ริมเส้นมาแหมแต่ก็โดนสกัดออกข้างสนามไป
แล้วส่งฮาดิสลงไปบ้างครับในจังหวะนี้บอลอยู่ที่มูฮัมหมัดซากิดครับมูฮัมหมัดซากิดส่งมาให้ตอฮาจังหวะนี้สับโยกโยกโยกแล้วโยกมาโยกก่อนหาพื้นที่แล้วจะส่งให้แม่แอนดิวแต่บอลนี้ลึกมาถึง19สแกโดดมาที่หมายเลข69ขึ้นเกมนั้นกลับขวา79ส่งมาแต่ได้
แล้วก็แอนดิวตัดบอลไว้ได้สกัดมาเฮ้ยแล้วก็ยังไงแล้วก็บอลอยู่แล้วก็โอ้โห แหมเบอร์99สกัดออกไว้ทันนะครับ แล้วก็ไม่ลูกตั้งเตะมุมธงของทางด้านบ้านม่วงเอ้ยแล้วก็ส่งคืนหลังแอนดิวยังไงจี้แล้วก็จี้เรียบร้อยแหมยังอยู่
ล็อกสวยครับบางจังหวะนี้แอร์และแอนดิวล็อกมาไอ้ฮาดิโอ้ย้
โอ ยลูกยังสวยเลยจะฮาทำ
ก็ฮาเอ้ย
โอ้ยไอ้ฮาเหลือจะเชื่อทาหน้าไม่ทาคอ แล้วก็เล่นไว้ของทางด้าน19สแกโดดส่งมาทางหน้าให้เพื่อน49เบอร์79เบอร์79ส่งมาทางด้านกองกลางมองมาทางด้านเบอร์39แล้วก็ไปเริ่มมาใหม่อยู่ทางด้านเบอร์69 69เล่นไวตัดมาคืนมาทางด้านเซนเตอร์แบ็กลงอยู่ทางด้านเบอร์9ของ19สแกโดดแล้วก็โดนสกัดตัดบอลไม่ได้ของทางด้าน18บ้านม่วง
เอาละครับแม่ตอนนี้ครับว่าเกมก็ดำเนินต่อไปครับเป็นบอลของทาง19สแกโดดได้เข้ามาครับในจังหวะนี้หมายเลข19ขึ้นได้กระรับซ้ายที่หมายเลข19ใช้ความเร็วติดเครื่องมาแม่แต่ลูกนี้โดนสกัดออกไปครับ
แล้วก็ตัด มาอยู่ในสนามนะครับลูกอยู่ทางด้านเบอร์69ตัดมาทางด้านมูฮัมหมัดซากิสสกัดออกข้างสนามไป แล้วก็ตั้งเตะริมเส้นมาทางด้านอาดาฮาโอ้โหทาหน้าไม่ทาคอแล้วก็ยิ้มแล้วก็กรรมการบอกรำคาญตาเป่าหมดเวลาแม่งเลย โอ้โหก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองทีมนะครับที่ให้ ส่งผู้เล่นนะครับลงมา ทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับโอ้โห